ถ้าจะกล่าวว่าผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีล้วนอยู่รอบๆตัวเราตั้งแต่ลืมตาจนกระทั่งเข้านอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปโภคบริโภคก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริงแต่อย่างใดครับ นั่นยืนยันว่าปิโตรเคมีมีความเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตของเราในแต่ละวัน ทั้งทางตรงทางอ้อมอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆ แล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในประเทศไทย ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันมีความเป็นมาและมีพัฒนาการอย่างไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับคุณหญิงทองทิพย์รัตนารัตน์ผู้มีคุณูปการต่อปิโตรเคมีไทย ซึ่งท่านจะมาบอกเล่าประวัติศาสตร์ปิโตรเคมีของไทยให้เราได้ฟังกันครับ
ประเทศไทยเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมปิโตรเคมีมาเนี่ย ไม่ได้น้อยหน้าใครเลย ไม่น้อยหน้าใครเลย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ที่ ส่วนตัวและอยากให้คนไทยเนี่ยมีความภูมิใจ ในการที่ประเทศเราได้พัฒนาอุตสาหกรรมอันเนี้ย ซึ่งในหลายประเทศเนี่ย ไม่สามารถที่จะพัฒนามาได้มาก เท่าประเทศเราเพราะว่าเขาขาดวัตถุดิบ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าอุตสาหกรรมปิโตรเคมีไทยเนี่ยเกิดมายังไงเนี่ยต้องบอกว่าขอบคุณรัฐบาลในยุคนั้นเนี่ยที่เห็นคุณค่าของแก๊สธรรมชาติมันเกิดมาเมื่อตอนที่แก๊สธรรมชาติได้รับได้รับการพัฒนามาโดยปตท.พัฒนามาเพื่อที่จะมาทำ แอล พี จี คือแก๊สหุงต้มให้พวกเราได้ใช้ตามบ้านเพราะตอนนั้นเนี่ยเรานำเข้า คนที่รู้ว่ามันมีส่วนของแก๊สธรรมชาติเนี่ยที่สามารถที่จะเอามาทำวัตถุดิบ ให้กับ วัตถุจำนวนหนึ่งซึ่งชีวิตขาดไม่ได้ คือ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีที่ทำให้มีการพัฒนา value chain ที่ยาวมากเริ่มตั้งแต่ โรงแยกแก๊ส นะฮะได้วัตถุดิบออกมาเป็น โรงปิโตรเคมีที่เป็นแครกเกอร์คือทำเฉพาะเอทิลีน ก็มี value added เรียนคิดว่าตรงนี้สักประมาณสักหกเท่าแล้วไอ้เอทิลีนเนี่ยเอาไปทำเป็นเม็ดเอาเม็ดมาทำถุงถังกะละมังหวีมาทำถุงก๊อบแก๊ปมาทำเสื้อคุณเนี่ยเวลานี้เนี่ยนะฮะเสื้อคุณที่ใส่อยู่เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่ามันมีประโยชน์แค่ไหน คือมันมีประโยชน์ในการสร้างเศรษฐกิจถูกไหม อันนี้เป็นประเด็นที่สองแล้วอันที่สามก็คือที่ฉันอยากจะสรุปนะก็คือสร้างพื้นฐานของการเรียนรู้ที่ทำให้คนไทยเนี่ยเก่งขึ้นมาเยอะมาก ไม่ว่าจะไปใน sector ไหนก็ตามเพราะว่าการที่ประเทศมันมีการเจริญเติบโตเนี่ย มันทำให้ทุก sector โตหมดไม่ว่าจะเป็น sector ของ service คนก็มา เมืองไทยเพราะว่าเราเรามีถนนหนทางที่เราใช้พลังงานมาพัฒนา เรามีโรงพยาบาลที่แขกชอบมา ถูกไหมฮะเพราะเหตุว่าอะไรเพราะเหตุว่าเรามีเครื่องมือเรามีไฟฟ้าเรามีสถานที่ที่หนีไม่พ้นหรอกที่จะต้องใช้ปิโตรเคมีถ้วยชามรามไหทั้งหลายแหละ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น Service Sector เนี่ยได้ไปเต็มเต็ม Industrial หรือ Real Sector ไม่ต้องพูดถึง นะคะ เราสร้างงานให้คนตั้งเท่าไหร่ ในการที่คนในโรงกลั่นคนในโรงแครกเกอร์คนในโรงทำเม็ดคนในโรงเอาเม็ดมาทำ เสื้อมาทำรองเท้ามาทำถุงเท้า มาทำที่อยู่อาศัยมาสร้างโรงเรียน นะอันนั้นเนี่ยแทบจะเรียกว่าทุก sector และที่สำคัญมากๆคือการสร้างสมองคน แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ มันพอมากๆเลยแต่ว่าเป็นแต่เพียงว่า เราจะต้องทำได้มากกว่านี้
ประเทศไทยเรามีองค์กรที่อยู่ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ตั้งแต่เริ่มต้นอย่างบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ จี ซี ซึ่งได้ดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จวบจนถึงปัจจุบัน คุณผู้ชมครับ เคมีที่เข้าถึงความสุข เป็นการสื่อสารกับผู้คนให้เข้าใจ ถึงประโยชน์ของปิโตรเคมีมากขึ้น แล้วปิโตรเคมีนั้นมีที่มาอย่างไร เรามาฟังจากดอกเตอร์คงกระพันธ์ อินทรแจ้ง ผู้บริหารสูงสุดของ จี ซี ไปพร้อมๆกันครับ
คือทาง จี ซี เราทำเคมีภัณฑ์นะครับ เราก็อยากจะสื่อให้ทุกคนรู้ว่า มันอยู่ใกล้ตัวเรามากนะครับ อยู่ในชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่ตื่นนอนยันทำงานไปทำทุกอย่างนะฮะจน ทั้งทั้งวันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำของดีนะครับ มันอยู่ใกล้ตัวเรามากนะฮะนี่การที่จะดีได้เนี่ยมันต้องดีหลายอย่างนะครับ เราก็เอาแนวคิดเรื่องความยั่งยืนมาถูกไหมครับ คือเราจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์การดำรงอยู่ของธุรกิจ การช่วยเหลือสังคมเนี่ยต้องยั่งยืนนะครับ ต้อง balance กันนะครับ ระหว่างเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับ ทีนี้เราต้องทำของดีนะครับ แปลว่าเคมีภัณฑ์ที่เราทำเนี่ยนะครับ มันต้องช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่เราดีขึ้น สะดวกสบายนะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะฮะ แล้วก็ทำให้เราปลอดภัยนะฮะ อยู่ อยู่ในสังคมอยู่ในชีวิตได้อย่างดีนะครับ ที่ จี ซี เราใช้นวัตกรรมเยอะนะครับ นวัตกรรมทั้งเรื่องแนวคิดและเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ คือผลิตภัณฑ์ยกตัวอย่างนะครับ สองสาม ตัวเนี่ยนะครับ อย่างตัวแรกเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็น ไบโอนะฮะ พวกไบโอ อีกตัวหนึ่งคือเรื่อง Circular Bio คือ ทำมาจากพืชและสัตว์นะครับ ไขมันพืชไขมันสัตว์อะไรต่างๆเนี่ย อีกกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เราทำก็คือพวกพลาสติกรีไซเคิลนะครับ ตอนนี้ จี ซี ก็มีโรงงานรีไซเคิลที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำแต่โรงงานนะครับ เราก็จะทำให้มันครบวงจรนะครับ เรามีแพลตฟอร์มที่เรียกว่า U-Turn เนี่ยร่วมกันทำกับชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่ตอนเก็บเลยนะฮะ เก็บคัดแยกนะครับ ขนส่งนะฮะ เพราะปัญหาคือการแยกขยะถูกไหมฮะ พอขนส่งเสร็จเราก็มีโรงงานรีไซเคิล รีไซเคิลเสร็จก็มา upcycling นะฮะ แปลว่าทำให้ผลิตภัณฑ์มันมีคุณค่ามากขึ้นนะฮะ ทำเนี่ยฮะเสื้อตัวนี้ก็เนี่ยพลาสติกรีไซเคิลนะครับ ทำกระเป๋า ทำรองเท้า ทำได้ทุกอย่างเลย จะเห็นว่ามันครบวงจรใช่ไหมฮะ แล้วมันดีกับสังคมยังไงนะครับ คือตอนนี้เราก็ร่วมกับชุมชนแบบหลายสิบเกือบร้อยแล้วนะครับ ให้ช่วยเก็บขวดพลาสติกนะฮะ ก็เป็นรายได้ถูกไหมฮะ เราก็ไปซื้อนะให้ให้เกิดรายได้ ทีนี้ ขนส่งขวดพลาสติกเนี่ยที่ใช้แล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นการขนส่งอากาศนะฮะ มันใหญ่แพงด้วยการขนส่ง เราก็เลยชุมชนที่ร่วมโครงการกับเรา เราก็เอาเครื่องอัดขยะเนี่ยไปตั้งให้นะครับ อัดเสร็จมันก็แบนๆใช่ไหมฮะ ขนส่งได้เยอะนะครับ คนในชุมชนนะ เยาวชนก็รู้จักเก็บนะฮะ ล้างแล้วก็เข้าใจว่าการทำให้โลกดีขึ้นเนี่ย มันเป็นรายได้ด้วยนะครับ เป็นอาชีพด้วยนะ แล้วเราก็ไปซื้อมานะครับ ปกติอาจจะราคาหนึ่งล้างให้ด้วยแพงขึ้นอีกนะฮะ เอาเข้าระบบ U-turn ของเรา แล้วก็มารีไซเคิลนะครับ อันนี้ก็ คือช่วยโลกด้วยเห็นไหมฮะ ช่วยสังคมด้วยครับ
แม้ว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมปิโตรเคมีจะมีความสำคัญมากในหลากหลายมิติ แต่การจะพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนได้นั้น เราต้องพัฒนาควบคู่ไปกับชุมชน เหมือนกับที่ทาง จี ซี ได้ทำงานร่วมกันกับทั้งภาคอุตสาหกรรมและชุมชนในการพัฒนาด้านต่างๆ เพื่อให้ทั้งอุตสาหกรรมและชุมชนเติบโตไปพร้อมๆกันอย่างมั่นคง และยั่งยืนครับ
ระยองแต่เดิมเนี่ยเป็นเมืองพื้นที่เกษตรกรรมจะเน้นเรื่องสวนผลไม้กับการประมง แต่ช่วงตั้งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ย จังหวัดระยองเราได้มีการพัฒนาโครงการ Eastern Seaboard โดยการผลักดันของรัฐบาล ก็มีความเปลี่ยนแปลงมาตลอดการอยู่ร่วมกันจากภาคสังคมเกษตรส่วนหนึ่งกลายเป็นสังคมอุตสาหกรรม จนตอนยุคหลังเนี่ยเห็นว่าความเจริญของจังหวัดระยองเติบโตไปมากการพัฒนาสาธารณูปโภคทุกๆด้านพัฒนาไปอย่างมาก รัฐบาลท่านก็ผลักดันให้พื้นที่จังหวัดระยองร่วมกับชลบุรีฉะเชิงเทราเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัด อี อี ซี นะครับนี่จะเห็นว่าหนึ่งภาคอุตสาหกรรมเนี่ยได้เติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างมาก ก็มีการการจ้างงานนะการนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเกิดขึ้นใหม่ มีกระบวนการจ้างงานให้คนระยอง มีการอพยพเคลื่อนย้ายถิ่นฐานจากคนต่างจังหวัดเข้ามาทำงานที่จังหวัดระยองนะก็มีการมาใช้ชีวิตอยู่ ระยองวันนี้ก็เลยเป็นมิติสามรูปแบบหนึ่งมิติเรื่องการเกษตร มิติเรื่องการท่องเที่ยวระบบนิเวศ และมิติด้านอุตสาหกรรมครับ
ในเรื่องของการ ซี เอส อาร์ ต่างๆนะครับ จะทำยังไงให้ชุมชนเนี่ยอยู่ร่วมกับ ภาคอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมได้อย่างยั่งยืน ในเรื่องของการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างอาชีพใหม่ๆให้กับชุมชน หาสิ่งต่างๆที่ สามารถที่จะทำให้ชุมชนเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนนะครับ หลังจากที่มีผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้ว เขาก็ยังสามารถที่จะต่อยอดใช้เครือข่ายของภาคอุตสาหกรรมเนี่ย ในการที่จะทำการตลาดนะครับ ก็ทำให้ชุมชนกับโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยอยู่กันได้อย่างยั่งยืนนะครับ
ทางด้านของชุมชนเนี่ยก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมเป็นเป็นระยะระยะ ซึ่งมันเป็น หมายถึงว่าเป็นแนวทางที่ตรงกันก็คือว่าชุมชนต้องการอะไรเนี่ยภาคอุตสาหกรรมเขาก็จะรับฟังแล้วก็แล้วก็เอามาผสมผสานร่วมกัน ก็อย่างเช่นที่ ที่เรามาคุยกันตรงนี้อย่างด้านหลังผมก็เป็นเป็นห้องผลิต ของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มลุฟล่าซึ่งผลิตประเภท เครื่องสำอาง แล้วก็พวกสบู่อะไรเงี้ยซึ่งมีอยู่หลายผลิตภัณฑ์ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นโชว์รูมที่ผลิตแล้วก็เอาไปเข้าโชว์รูมให้คนนักท่องเที่ยวคนที่มาในชุมชนก็จะมาจับจ่ายซื้อหา แล้วเขาก็มีการขายทางออนไลน์ มีการไปออกบูธตามสถานที่ต่างๆ
อุตสาหกรรมสะอาดเนี่ยมันมีมีอยู่และมีได้มันทำได้ใช่ไหมการการพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยวันหนึ่งถึงแม้แต่วันนี้ก็ตามเนี่ยเราจะเห็นว่าเทคโนโลยีและสติปัญญาของของมนุษย์เนี่ยมันสามารถที่เอาชนะเรื่องของมลพิษ เรื่องของการทำลายสภาพแวดล้อมเนี่ยได้ งั้นการเป็นอยู่ของของของมนุษย์เนี่ยมันสามารถที่จะอยู่ร่วมกับอุตสาหกรรมสมัยใหม่แต่มุ่งเน้นเราเน้นว่าเป็นอุตสาหกรรมที่สะอาดนะเพราะฉะนั้นบริษัทเนี่ยเขาพร้อมหรือโรงงานต่างๆเนี่ยเขาพร้อมที่จะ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 อยู่กับพวกเราแล้วก็ทำอุตสาหกรรมสะอาดให้พวกเราได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แล้วก็ประเทศชาติที่มันมีการเจริญเติบโตในอุตสาหกรรมมันมีผลผลิตทางด้านเศรษฐศาสตร์ก่อให้เกิดเป็นรายได้ของรัฐบาลเกิดเกิดรายได้ของของประชาชน ทำให้เราสามารถจะเอาเงินนั้นมาพัฒนาทางด้านการศึกษาใช่ไหมอย่างว่าเขาสาบเนี่ยเราได้ผล ประโยชน์โดยตรงจากบริษัทโดยเฉพาะ GC เนี่ยเอามาสนับสนุนให้เด็กที่ยากจนด้อยโอกาสเนี่ยสามารถที่จะเรียนจนจบวิศวะ จนจบแพทย์จบหมออะไรต่างๆเนี่ยได้ปีหนึ่งปีหนึ่งเราผลิตได้หลายคน แล้วสามสิบกว่าปีนี้เด็กวัดเขาสาบเนี่ยจบปริญญาตรีไป สามสี่ร้อย คนละ เนี่ยถ้าเราไม่ได้ส่วนสนับสนุนด้านนี้หรือเราไม่ได้ทำทำการศึกษาด้านนี้โอกาสของเด็กพวกนี้เขาจะไม่มี และชีวิตของเขาจะไม่มีโอกาสที่จะสุขสบายใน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 ชีวิตในอนาคตเลย
ชื่อย่อของ Chemica เนี่ยนะครับก็ย่อมาจาก Chemical Experience Campus นะฮะเอาตัว C H E M นะตัว E นะฮะแล้วก็ Campus ก็ C A ใช่ไหมครับก็ย่อมา Chemica ภาษาอังกฤษก่อน ทีนี้มาคิดกันต่อภาษาไทยมันก็คล้องจองนะครับเคมีค่า จะเห็นว่าถ้าตัวหนังสือของเรานะครับคำว่ามีเนี่ยเป็นซ้อนกันสองอัน ถ้าพูดจริงๆก็คือเคมีมีค่าครับ ที่มาของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับเคมีมีค่าเนี่ยนะครับมีสามสาเหตุนะครับ เรื่องแรกเนี่ยนะครับเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ เราจะขยายโรงงานนะครับเผอิญพื้นที่ที่จะขยายเนี่ยอยู่ในบริษัทปิโตรเคมีแห่งชาติซึ่งเป็นปิโตรเคมีแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ ทีนี้จะย้ายเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่า ในพื้นที่นั้นเนี่ยนะครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านทรง มาเปิดนะครับ ปิโตรเคมีแห่งนั้นนะครับแล้วก็มีต้นไม้ทรงปลูกนะครับมีของพระองค์แล้วก็มีของสมัยนั้นคือสมเด็จพระเทพด้วยนะครับสองต้นคู่กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้พื้นที่นั้นในการขยายโรงงานเนี่ยเราก็ถือโอกาสนะครับย้ายต้นไม้ทรงปลูกเนี่ยนะครับมาในที่ที่สมพระเกียรตินะครับอันนั้นเหตุผลที่หนึ่งนะครับ เหตุผลที่สองเนี่ยเราก็อยู่ในธุรกิจปิโตรเคมีมานานนะครับเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยนะครับ ก็เห็นควรว่าจะทำพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นองค์ความรู้นะครับให้ความรู้กับประชาชนเยาวชนเนี่ยให้รู้ว่าที่ไปที่มาของอุตสาหกรรมนี้คืออะไร เพราะอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยนะครับมี ความใหญ่นะฮะช่วยประเทศได้เยอะนะครับเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศนะครับแล้วก็สร้างงานมหาศาลนะรายได้เป็นล้านล้านนะครับสร้างงาน เป็นแสนหลายแสนงานนะครับก็สร้างความเจริญให้กับประเทศมากนะครับก็การมีพิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับให้กับจังหวัดระยองด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่สมควรนะครับ เรื่องที่สามเนี่ยเรามีที่ผืนนี้อยู่นะครับประมาณร้อยกว่าไร่นะครับ บริษัท จี ซี เนี่ยมีโรงงานอยู่ในระยองร่วม สี่สิบ โรงนะครับ พนักงาน สี่ห้าพัน คนก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ เราก็ขอใช้ที่เนี้ยเป็นศูนย์รวมนะฮะ สันทนาการเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพอะไรต่างๆนะครับ ก็จะได้มาเจอกันนะครับ เพราะฉะนั้น สาม เรื่องมารวมกันเราก็เลยสร้างแคมปัสอันนี้นะครับ มีที่ออกกำลัง มี training center นะครับ มีอะไรต่างๆที่สำคัญคือมีต้นไม้ทรงปลูกนะฮะมาตั้งไว้เนี่ยครับให้สมพระเกียรตินะครับ เป็นศูนย์รวมนะครับ แล้วก็ติดๆกันเนี่ยก็มีพิพิธภัณฑ์ปิโตรเคมีครับ
เรื่องราวประวัติศาสตร์อันยาวนานของปิโตรเคมีในประเทศไทย เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับคุณผู้ชม แต่จะดีกว่านี้ไหม หากเรามีสถานที่ที่สามารถเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ในการถ่ายทอดเรื่องราวของปิโตรเคมี ให้ทุกคนได้เข้าใจ เข้าถึงได้ง่าย และสนุกกับการเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน นั่นก็คือสถานที่แห่งนี้ GC Chemical Experience Museum หรือที่เราเรียกกันว่า Chemica Museum มิวเซียมปิโตรเคมีแห่งแรกของประเทศไทย
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ เราตั้งใจสร้างเพื่อประเทศนะครับ แล้วก็เพื่อระยองนะครับ คือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่อุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยเจริญรุ่งเรืองก่อนใครใน Southeast Asia นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญนะฮะ เราก็ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia แหละนะครับ ทีนี้การมีพิพิธภัณฑ์ทำให้คนทุกคนนะฮะ เยาวชน นักท่องเที่ยวหรือว่าใครๆก็ตามเนี่ยนะครับ เข้าใจที่ไปที่มานะครับ เป็นแหล่งความรู้นะครับสำหรับระยองเนี่ย นอกจากคนมาเที่ยวระยองปกติก็มาทะเลใช่ไหมครับ ทานอาหารผลไม้สถานที่ท่องเที่ยวก็มีเยอะนะวัดอะไรต่างๆ แต่ตอนนี้เราสามารถมาเที่ยวระยองแบ่งเวลาสัก สองสาม ชั่วโมงมาพิพิธภัณฑ์ปิโตรเคมีได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นช่วยให้ระยองเนี่ยเป็นมีความหลากหลายในการท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ สร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับระยองด้วยนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยไอ้ตัวแคมปัสศูนย์ของเราตรงนี้นะครับ นอกเหนือจากพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราก็จะเปิดนะฮะทุกอาทิตย์เนี่ยนะครับให้ชุมชนนะฮะมาสร้างรายได้นะครับ เป็นของระยองนะฮะของท้องถิ่นเนี่ยนะครับ มาเป็นขายของแล้วก็สร้างรายได้สร้างอะไรต่างๆนะครับ
ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับ Chemica Museum กันให้มากขึ้นครับคุณผู้ชม นอกจากจะเป็นสถานที่ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของปิโตรเคมีไทยแล้ว ที่นี่ยังมีการแบ่งโซนต่างๆ ให้เราได้เรียนรู้กันอีกด้วยครับ จะน่าสนใจขนาดไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มกันที่โซนแรกเลยครับ โซน A เป็นโซนสำหรับรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่มีต่อกิจการปิโตรเคมีของไทยเรา โซนที่สอง โซน B เป็นโซนเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของปิโตรเคมีไทย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน ต่อมาโซน C เป็นการนำเสนอเรื่องราวของ GC กับการพัฒนาปิโตรเคมี เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศ ควบคู่กับการสร้างความยั่งยืน โซนถัดมาโซน D เป็นการอธิบายถึงธุรกิจที่ต่อเนื่องจากปิโตรเคมีของ GC โดยแสดงออกมาให้เห็นเป็นเส้นทางธุรกิจที่เชื่อมโยงกัน อาทิโพลิเมอร์ ปิโตรเคมีขั้นต้นและขั้นกลาง นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เป็นนวัตกรรมจากปิโตรเคมี และที่สำคัญในโซนนี้มีตุ๊กตาที่เป็นตัวแทนผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เมื่อวางบนแท่นแล้ว จะมีการนำเสนอข้อมูลของผลิตภัณฑ์นั้นผ่านตัวการ์ตูนครับคุณผู้ชม และสุดท้ายโซน E ทาง GC มีความตั้งใจ อยากให้เป็นพื้นที่ที่มีกิจกรรมให้ทุกคนได้เรียนรู้ผ่านการเล่นอย่างสนุกสนาน ผ่านการเล่นเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เกมแยกขยะ เกมลดควันพิษ รวมไปถึงการตั้งเป้าหมาย เลือกวิธีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตามที่เราต้องการอีกด้วยครับ
ในเรื่องที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ผมคิดว่าคนเปลี่ยนโลกเนี่ย เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ร่วม สี่สิบ ปีนะครับ พระองค์แรกคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ท่าน ทรงมีวิสัยทัศน์นะครับ แล้วก็ ทรงเป็นผู้ริเริ่มนะครับ โรงงานแรกของเราเนี่ยก็ท่านก็มาทรงเปิดนะครับ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยอุตสาหกรรมของเราก็มีทั้งอุปสรรคนะฮะ มีโอกาสอะไรมากมายนะครับ มีการตัดสินใจที่จะทำให้มันฝ่าฟันปัญหา และก็เจริญเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ หลายเท่าทวีคูณเนี่ยนั้นระหว่างทางเนี่ยทุกๆท่านในที่นี้เนี่ยนะครับ ที่เราอยู่ในประวัติศาสตร์ในมิวเซียมเนี่ยนะครับ ก็ช่วยกันนะครับ ด้วยบริบท ด้วยเวลานะฮะ ด้วยสถานการณ์ต่างๆเนี่ย ท่านก็ช่วยผลักดันนะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมปิโตรเคมีของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็เจริญเติบโตมาได้เนี่ยนะครับ ด้วยคนเปลี่ยนโลกหลายๆท่านครับ
และถึงตอนนี้เราคงได้รับความรู้เกี่ยวกับปิโตรเคมีไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกันมากขึ้นแล้วนะครับ รวมถึงได้เข้าใจยิ่งขึ้นไปอีกว่าผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีช่วยสร้างความยั่งยืนให้กับโลกใบนี้ได้อย่างไร ด้วยแนวคิดรักโลกกับการใช้พลาสติกที่ยั่งยืน พร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ สนุกกว่าที่คิดด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัย การขับเคลื่อนคุณค่าสู่สังคม สร้างการรับรู้ว่าเคมีมีค่ามากกว่าที่คิดกับเคมีค่ามิวเซียมครับ กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการคนเปลี่ยนโลกออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ